สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยพูดถึงเรื่องอนาคตของประเทศไทยจากนี้ไป แล้วก็พูดถึงเรื่องครอบครัวใหญ่คงจะต้องตรอมใจอีกสี่ปีหรือเปล่า รวมถึงเรื่องการทำงาน ของชัชชาติสิทธิพันธ์กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวิธีการในการที่จะนำเสนอ วิธีการในการที่จะ นำข้อเท็จจริงการทำงานกับเรื่องของการสร้างภาพมาต่างกันอย่างไร คุณเปลวให้หัวข้ออย่างนี้นะครับบอกว่า นายกแผลงสามศรสู้ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ท่านนายกเนี่ยได้ออกแถลงการสามแกนสร้างอนาคตนะครับออกมาเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมปีนี้นะครับปีหกห้านี่นะครับบรรดาเซียนการเมืองทั้งหลายเนี่ยก็ฟันธงไปในทางเดียวกันเลยนะครับว่านี่แหละครับ สามแกนสร้างอนาคตนี่แหละคือการส่งสัญญาณว่าลุงตู่เนี่ยอยู่ต่อครับ เอาตรงๆเนี่ยนะครับนายกเนี่ยมองข้ามช็อตของการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งจะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้ไปแล้วนะครับ แล้วไหนจะประเด็นการตีความนายกแปดปีไปจนถึงขั้นอยู่ครบเทอมสี่ปีผมว่านายกเนี่ยมองข้ามไปแล้ว และต่ออีกสี่ปีด้วยซ้ำไปจากเลือกตั้งใหญ่ต้นปีหกหกโน่นแล้วนะครับมองไปถึงขั้นนั้นแล้ว การตั้งใจอยู่ของนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะว่าอยากอยู่หรอกครับหากแต่ว่าเพราะอยากจะสารงานที่ทำเอาไว้ให้สำเร็จนะครับสังเกตเห็นได้อย่างชัดๆในจากเนื้อหาของแถลงการครับค่อนข้างยาว เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันเอาเฉพาะคำนำเนี่ยมาให้อ่านก่อนส่วนสามแกนสร้างอนาคตก็จะเอาที่เขากลั่นเอาแก่นไว้เนี่ยมาให้ทราบกันก็แล้วกันนะครับเริ่มจากคำนำเรื่องของนายกรัฐมนตรีก่อนดังนี้นะครับ ใช้ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชา เริ่มต้นอย่างนี้ครับ วันนี้ผมเนี่ยอยากจะพูดผมนี่หมายถึง นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ผมอยากจะพูดกับทุกท่าน เกี่ยวกับเรื่องอนาคตของบ้านเราและการเดินหน้าต่อไปของประเทศไทย ตอนนี้ประเทศไทยกำลังกลับเข้าสู่ภาวะการใช้ชีวิตที่ใกล้เคียงปกติแล้วข้างหน้าของเราเนี่ยยังมีอีกหนึ่งภัยร้ายที่ยิ่งใหญ่กว่ารอเราอยู่ นั่นก็คือว่าเราจะอยู่รอดได้อย่างไรจากการโหมกระหน่ำของพายุการขึ้นราคาทุกอย่างซึ่งสงครามรัสเซียกับยูเครนต้องยอมรับว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้ราคาทุกอย่างเนี่ยมันขยับเข้าไปและเป็นการกระตุ้นให้ข้าวของได้แพงขึ้นไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาน้ำมันเรื่องค่าอาหารเรื่องค่าขนส่งจนถึงขั้น ทำให้ประเทศบางประเทศในภูมิภาคเนี่ยเข้าใกล้การล่มสลายทางเศรษฐกิจแล้ว วันนี้ผมขอใช้เวลาสักนิดหนึ่งเล่าเรื่องสำคัญ คือกลยุทธ์ภาพใหญ่ของผมที่จะมาแก้ปัญหาปากท้อง และความยากจนให้หมดไปสักทีหนึ่ง ที่ผ่านมาหลายรัฐบาลที่ เข้ามาบริหารประเทศในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยก็ได้ดำเนินนโยบายระยะสั้นแก้ปัญหาความยากจนเฉพาะหน้ามาแล้ว หรือว่ามีโครงการลดแลกแจกแถมต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าบางโครงการเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามวิกฤตเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน แต่โครงการแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการที่จะมาแก้ปัญหาความยากจนได้อย่างยั่งยืน และแน่นอนว่าวิธีการเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ใครเนี่ยรวยขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น ผมจึงตั้งใจที่จะเดินหน้าด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำเรื่องใหญ่ๆให้เกิดขึ้นให้ได้ เพื่อ ช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้สามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นอย่างยั่งยืน ผมขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินหน้าไปกับผมในช่วงเวลาที่ภารกิจระยะยาวเพื่อทุกคนที่ผมได้ทำมาอย่างต่อเนื่องใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ผมกำลังขับเคลื่อนกลยุทธ์ภาพใหญ่ซึ่งมีอยู่สามแกนหลักด้วยกันที่จะมายกระดับความรุ่งเรืองของประเทศเป็นสามแกนหลักที่กำลังจะเสร็จและกำลังจะพร้อมที่จะช่วยเราได้ในอนาคตอันใกล้นี้ นี่แหละครับคุณเปลบอกว่าเอาละครับทีนี้ก็คงจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าแกนหลักสามแกนที่ว่านี้เนี่ย ที่จะทำให้นายกใช้ในการขับเคลื่อนประเทศให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยผ่านโครงการต่างๆที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้าง เอาอย่างนี้ครับ เพจที่ชื่อว่าเพจลุงตู่ตูนเนี่ยนะครับเขาสรุปเอาไว้บอกว่าอย่างนี้ครับ ชื่อเพจคือลุงตู่ตูนนะครับเขาอธิบายอย่างนี้ครับแกนที่หนึ่งคือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศที่ใหญ่ที่สุดและก็บูรณาการมากที่สุดในประเทศไทย โครงการสร้างทางรถไฟสร้างถนนสร้างสนามบินหรือว่าท่าเรือซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับความรุ่งเรืองมั่งคั่งของทุกคน โครงการที่ต้องใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานหลายปีและตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เมื่อโครงการต่างๆเกิดขึ้นจริงและเชื่อมต่อกันมันจะเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ได้เป็นผลสำเร็จนั่นเองนี่เป็นแกนที่หนึ่ง แกนที่สองครับคือแกนที่เกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็อุตสาหกรรมต่อเนื่องเชื่อมโยงต่างๆกันเรียกว่าเป็นภาคอุตสาหกรรมที่หล่อเลี้ยงเชื่อมต่อไปถึงธุรกิจขนาดใหญ่แล้วก็ธุรกิจขนาดเล็กอีกมากมายทีเดียวนะครับ ตลอดจนดึงเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยให้ไหลเข้ามาในประเทศไทยผ่านการส่งออกต่างๆเป็นตัวขับเคลื่อนความมั่งคั่งรุ่งเรืองของประเทศไทยอย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้เราเดินมาได้ไกลแล้วนะครับด้วยการทำงานอย่างรวดเร็วแล้วก็บูรณาการหน่วยงานหลายๆหน่วยด้วยกันจนผู้ผลิตยานยนต์ระดับโลกหลายรายทีเดียวนะครับ ได้แสดงเจตนารมณ์แล้วว่าจะเดินหน้าตั้งโรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องทำในช่วง สิบสอง เดือนต่อจากนี้ไปเพื่อให้ได้ข้อสรุปกับผู้ผลิตยานยนต์ต่างๆเหล่านั้นและจะต้องทำให้ราคารถยนต์ไฟฟ้าและค่าใช้จ่ายในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีราคาที่ถูกลงสำหรับคนไทยทุกคน ซึ่งจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมและความคืบหน้าเกี่ยวกับกลยุทธ์แกนที่สองนี้ประมาณช่วงเดือนหน้านะครับ แกนที่สามครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภาคการธนาคารของเราแล้วก็วิธีการทำงานของธนาคารตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยมีประชาชน ไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านคนนะครับที่กู้เงินไม่ได้ และบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยมีบัญชีในธนาคารเลยด้วยซ้ำไป เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าทำไมมาถึงเป็นแบบนั้นในเมื่อธนาคารและเงินกู้จากธนาคารคือหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญที่สุดที่ประชาชนสามารถใช้ในการสร้างอนาคตและความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้ทำไม รวมถึงการช่วยให้ประชาชนเนี่ยสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่มีปัญหาไปได้โดยที่ธุรกิจเนี่ยไม่ล้มหรือไม่ต้องหมดเนื้อหมดตัวในขณะเดียวกันถ้าเราสามารถหาหนทางที่จะทำให้ประชาชน สามสิบกว่าล้านคนเหล่านั้นเนี่ยเข้าถึงระบบธนาคารสามารถที่จะขอเงินกู้และใช้บริการต่างๆจากธนาคารได้เราก็สามารถที่จะกระตุ้นความมั่งคั่งรุ่งเรืองให้กับประเทศเราได้ด้วยเช่นกัน นี่แหละครับเพจลุงตู่ตูนเขาบอกไว้อย่างนี้นะครับ คุณเปรบอกว่าอย่างนี้ครับเอาละ เมื่อรู้ว่าสามแกนของนายกรัฐมนตรีเป็นยังไงแล้วเนี่ยนะครับทีนี้ก็คงจะอยากฟังความเห็นของคนที่มีทักษะกันแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นจริงได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ย ผมอะไม่ใช่ผู้มีทักษะผมนี่หมายถึงคุณเปลวนะครับผมไม่ใช่ ต้องระดับนี้ครับ ระดับอาจารย์สุวินัย พรณวลัยซึ่งจบปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโตเกียวน้อยคนนักนะครับที่จะเป็นแบบนี้ในประเทศไทย อาจารย์สุวินัยเนี่ยโพสต์เอาไว้อย่างนี้ครับใช้ชื่อว่าสุวินัยพรณวลัยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อาจารย์บอกว่าอย่างนี้ สิ่งที่ลุงตู่กำลังปฏิรูปประเทศผ่านสามแกนเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่ง ผมประเมินผมนี่หมายถึงอาจารย์สุวินัยนะครับผมประเมินความคืบหน้าของการปฏิรูปสามแกนได้ดังต่อไปนี้นะครับแกนที่หนึ่งเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศไทยตอนนี้ ลุงตู่เนี่ยทำสำเร็จไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แกนที่หนึ่งนี่เป็นงานที่หินที่สุดและก็ยากที่สุดครับเพราะมันต้องมีเจตจำนงทางการเมืองที่แน่วแน่และก็ต้องทำต่อเนื่องไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับถึงจะทำได้สำเร็จและทำได้จริง แต่ลุงตู่เนี่ยกลับทำได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะฉะนั้น การผลักดันแกนที่สองและแกนที่สามเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยครับ นี่เป็นแกนที่หนึ่ง แกนที่สองครับเรื่องการผลักดันภาคอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะผลักดันประเทศไทยเนี่ยให้เป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแห่งหนึ่งของโลก ลุงตู่เริ่มผลักดันไปแล้วราวๆสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ปีข้างหน้านี่แหละครับ เพื่อให้มีความคืบหน้าไปอีกอย่างน้อยเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่าจะทำได้แน่ๆเพราะว่าประเทศไทยมีพื้นฐานอุตสาหกรรมยานยนต์ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนี่เป็นแกนที่สองนะครับ แกนที่สามครับเรื่องการปฏิรูปภาคการเงินด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัล ตรงนี้ลุงตู่ทำสำเร็จไปแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มจากอะไรครับก็เริ่มจากแพลตฟอร์มคนละครึ่งนั่นแหละครับแล้วก็ตามมาด้วยแพลตฟอร์มหวยออนไลน์เพื่อแก้ปัญหาหวยแพงนี่แหละครับ นี่แหละครับนี่คือตัวอย่างของโครงการนำร่องนะครับที่จะนำไปสู่การบริการทางการเงินรูปแบบใหม่ที่ประชาชนทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆดังที่เกิดขึ้นแล้วในประเทศจีน สำหรับในเมืองไทยเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นได้ครับภายในสามปีข้างหน้านี้แหละครับถ้าเกิดว่าลุงตู่ทำสำเร็จภายใน สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าลุงตู่ทำได้แน่ ลุงตู่จะเป็นรัฐบุรุษคนล่าสุดของประเทศไทยอย่างแน่นอน นี่แหละครับเป็นข้อเขียนเป็นความคิดเห็นของอาจารย์สุวินัยนะครับ เอาละครับคุณเปรบอกว่าวันนี้หนักหน่อยนะครับ เอาละครับเราจะมาแก้มึนกันด้วยเรื่องนุ่นๆกันเป็นการตบตูด ก็แล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลจากไลน์แก๊งแม่หมอคนเขียนเนี่ยเขียนได้แสบแบบคลาสสิกจี๊ดจี๊ดจริงๆนะครับใช้ชื่อว่า อี อาร์ เค บอกว่าอย่างนี้ครับ การเมืองและการเทรดเนี่ย เป็นเรื่องของความเชื่อต่อให้มึงมี ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดมึงก็โดนทำให้เชื่อในสิ่งที่ผิดๆได้เหมือนกัน เกมคนฉลาดโดนหลอกเรียกว่าการเมืองและการเทรดนักการเมืองมีหน้าที่ทำให้มึงเชื่อ มึงมีหน้าที่ถามตัวเองว่ามึงเชื่อหรือไม่แค่นั้นแหละตอนที่มึงเชื่อเนี่ยก็คือตอนที่มึงลงคะแนนแล้วก็เปิดออเดอร์ไปมึงไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ยความเชื่อมันจะกลายเป็นความจริงหรือมันจะเป็นความเท็จถ้าเป็นความเท็จมึงก็จะไม่เชื่อมันอีกและมึงก็จะไปหาความเชื่อใหม่ๆสติปัญญามีอิทธิพลกับความเชื่อก็ต่อเมื่อคนคนนั้นเนี่ยมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนแล้วเท่านั้นแหละครับเมื่อไร้สติต่อให้มีสติปัญญาแค่ไหนก็ตามมันก็ไม่ส่งอะไรกับความเชื่อหรอก ความเชื่อที่ไร้สติเนี่ยจะเรียกว่าดันทุรังหรืออีโก้ก็ได้เทรดเดอร์ที่ชิบหายเนี่ยก็เพราะว่ามีอีโก้เนี่ยมากเกินไป คนที่เลือกชัชชาติ หรือว่าเลือกลุงตู่ต่างคนต่างก็มีความเชื่อกัน ถ้ามึงเชื่อว่าชัชชาติดีเนี่ยมึงก็เขียนรายการที่ชัชชาติทำแล้วก็พูดแล้วอ่านให้ตัวเองฟัง ถ้ามึงเชื่อตามนั้น ก็เป็นสิทธิ์ของมึงเป็นชีวิตของมึงไม่ว่ากัน กูเชื่อลุงตู่เพราะอะไรเพราะว่ากูเห็นสิ่งที่ทำดีและสิ่งที่ทำไม่ดีแล้วก็ชั่งน้ำหนักแล้วก็เปรียบเทียบกันแคนดิเดตนายกอย่างอุ๊งอิ๊งหรือชัชชาติเนี่ยเทียบแล้วกูจะอ้วก แนวคิดน่ะดี กับมีผลงานเนี่ย ระหว่างแนวคิดกับผลงานกูเลือกรูปธรรมนะ ส่วนมึงจะฝันหวานกับนามธรรมก็ไม่มีใครว่าอะไรมึงหรอก ความฝันทำให้คนมีความสุขกูเข้าใจตอนนี้มึงต้องอยู่กับความทุกข์ไปก่อนเพราะว่าลุงตู่เป็นนายก นี่แหละครับคุณเปลวก็เลยสรุปวันนี้ครับบอกว่าครอบครัวใหญ่ก็คงจะต้องตรอมใจไปอีกสี่ปีแล้วมั้งครับ